ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนบ้านบางโรง อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต
ชุมชนนอกกระแสของจังหวัดภูเก็ต ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ Good morning. 早上好
พวกเราจะมานำเสนอวิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชน ที่ต้องการผลักดันให้สับปะรดเป็น Soft power ของจังหวัดภูเก็ต และพาไปชมวิถีชีวิตของชาวมุสลิมภายในชุมชน
ที่นี่ก่อตั้งมานานคะ
ก็ตั้งมาตั้งแต่ปี 2544 ตอนนี้ก็ประมาณ 20 24 ปีได้เนอะ
24 ปี
25
มีผลิตภัณฑ์ไหนบ้างคะที่ส่งออกหลักๆเลย
ผลิตภัณฑ์จริงๆเป็น product ของชุมชนนะครับ มีตั้งแต่ กิจกรรมเนาะกิจกรรมก็ยังมีตั้งแต่สับปะรดมะพร้าวยางทะเลสิ่งแวดล้อม team building CSR นะครับ Thai Cooking Class ส่วน product เนี่ยก็จะเป็น ชาสับปะรดนะครับ สบู่โลชั่น นะครับผ้าเส้นใยจากใบสับปะรดแล้วก็น้ำพริกสับปะรด
อ๋อ ทุกอย่างคือทำมาจากสับปะรด
ทุกอย่างมาจาก
สบู่นี่ทำยังไงเหรอคะ
สบู่ก็ต้องสกัดสารจากสับปะรดก่อนก็สบู่เนี่ยสกัดเดียวกับโลชั่น แต่ว่าเราเอาสารนี้มาผสมกับ ส่วนผสมของสบู่นะครับกลีเซอรีนที่เป็นกลีเซอรีนถั่วเหลืองที่ทำเป็น ธัญพืชด้วยนะครับ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยไปได้แบบคุณค่า นะครับมากยิ่งขึ้นเน้นคุณค่าคุณภาพเนาะเป็นหลัก
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาก็จะเป็นแบบชาวต่างชาติมากกว่าคนไทย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 90%เป็นต่างชาติยุโรป มีอเมริกา มีกลุ่มสแกน แล้วก็มีเอเชียบางประเทศนะครับ 90%แล้วก็ยังมีคนไทย 5%ที่มาเที่ยวครอบครัว แล้วก็ 5%เป็นกลุ่มศึกษาดูงานครับ
และนี่ก็คือสับปะรดภูเก็ตแท้ๆค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือสับปะรดภูเก็ตแท้ๆเลยนะคะ เราก็จะมาลองชิมกันนะคะ พี่คิมคะเรียกว่าอะไรคะ这是 pineapple นะคะทุกคนมาชิมกันเลยค่ะ อืมหวานไหม yummy มากๆเลยค่ะคุณน้อย
สับปะรดภูเก็ต สินค้าชิ้นต่อไปที่จะเป็นหนึ่งใน Soft power ของจังหวัดภูเก็ต
สับปะรดภูเก็ตปลูกยากไหมคะคุณน้า
สับปะรดปลูกไม่ยากนะ
เราจะดูได้ไงคะว่าแบบตามันได้มันเขียวตามันเปิด
เราก็จะดูตาเปิด ตามันจะเปิดแบบเนี้ย
นี่นะคะ คือการ
ไอ้ตาเปิดคือสามารถเก็บได้แล้วแบบนี้เก็บได้แต่ว่าต้องรอสัก2
อ๋อ
วันมันจะเหลืองอ๋อยเหลืองเหลืองเหลืองสุกกว่านี้ แบบนี้สามารถเก็บได้แล้ว
โอเค
ส่วนมากชาวสวนเขาจะเก็บสีเขียวๆแบบนี้
แบบนี้เลย
ครับอ่ะขายเลย
นี่นะคะ
ในนี้เอาไปเพาะต่อได้
อ๋อ อันนี้เอาไปเพาะต่อได้นะคะ เอาไปปลูก ปลูกยังไงคะคุณนะ
ให้ที่ชื่ออัน
อันนี้ต้อง
เจ็บมันให้ที่ชื่ออ่ะช่วยให้ไปเลย
เดือนนะคะถึงจะออก
เราก็คือเอาไปจุ่มลงตรงดินเลยอ๋อ อ๋อโอเคค่ะ ก็คือใช้ได้ตั้งแต่หัวยันหมดเลยทั้งลูกมีประโยชน์มาก นี่นะคะก็จะเป็นสับปะรดที่มีความเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามนะคะ สีก็จะมีความซีดกว่าสีปกติแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ
ค่ะ เป็นไงคะ ไม่เปรี้ยวเอา
แต่มัน
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
ซึ่งกิจกรรมภายในชุมชนมีทั้งการขูดมะพร้าว การทำขนมโค และการทำสับปะรด
อันนี้นะคะก็เป็นการขูดมะพร้าวนะคะ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ
ทำเสร็จ
ไปดูกัน
เราขูดหนักมันจะกด แล้วก็พอมันกดหนักแล้วก็มันจะได้เส้นที่หยาบนะคะ
นี่เราก็มาชมผู้เชี่ยวชาญในด้านการขูดมะพร้าวนะคะ
ต่อไปกิจกรรมที่เราจะทำนั่นก็คือการปั้นขนมโคนั่นเองค่ะ
ขนมโคนี้เราจะทำในพิธีที่
จะถ่ายไปนะ
คือรอมาดอนก็คือหมายความว่าถ้าเป็นที่เป็นไส้อะค่ะ มันจะเป็นภาคกลาง ภาคใต้เราหรือว่าภูเก็ต หรือว่าบางโรง
บางโรง
เขาจะทำแบบนี้
เขาใช้น้ำตาล
ใช่ค่ะ
ใช้น้ำตาลตัดแล้วเสียบ
ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมด้านอาหารเขาจะทำในไม่ใช่ว่าจะทำขายทั่วไป
กินเฉพาะ
ทำเฉพาะเทศกาลก็คือรอมาดอน
รอมาดอนนะ
ใช่
หลังจากถือศีลอด
ใช่ค่ะ
这是 sticky rice powder.
น้ำเคลือบ
It's called ขนมโค อันนี้นะคะจะเป็นแครกเกอร์กับแจมสับปะรดนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์จากสับปะรดเหมือนกัน ชิมไหมคะ ชิมไหมคะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
และนี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชนก็คือชาสับปะรดค่ะ Thank you.
และนี่เป็นภาพรวมของชุมชนบ้านบางโรง ชุมชนนอกกระแสที่ยังคงพูดถึงอย่างแพร่หลาย เป็นชุมชนที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์และวิสัยทัศน์ของตนเองได้อย่างชัดเจน หากใครได้มาเที่ยวภูเก็ต ต้องอย่าลืมชุมชนบ้านบางโรง